รายการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2023-2024 วูล์ฟแฮมป์ตันเปิดรังโมลินิวสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของเชลซีในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 24 ธันวาคม 2566 เวลา 20 นาฬิกาตรงด้วยกันนะครับ สภาพความพร้อมของหมาป่าวูล์ฟแฮมป์ตันฟอร์มไม่หวือหวาเท่าไหร่เลยนะครับ โดยนัดล่าสุดต้องพ่ายให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปถึง 0-3 ทำให้สถิติ 5 นัดหลังสุดของทีมทำได้ ชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 3 ทีมยังต้องหาฟอร์มเก่งต่อไปให้ได้อีกครั้งนะครับสำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานเปโดรเนโต โจฮอตและจอห์นนี่กาโตที่มีอาการบาดเจ็บ รวมทั้งยังต้องรอเช็คสภาพความฟิตของโซเซซาในประตูของทีมว่าจะลงช่วยทีมในนัดนี้ได้หรือไม่ขณะที่แข้งตัวหลักรายอื่นๆต่างฟิตสมบูรณ์พร้อมทำศึกและไม่มีใครติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมแต่อย่างใดทางด้านทีมเยือนทัพสิงห์บลูเชลซีฟอร์มเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆในนัดล่าสุดเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในศึกคาราบาวครับด้วยการดวลจุดโทษไปถึง 4-2 ทำให้สถิติ 5 นัดหลังสุดของทีมทำได้ชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 ถือว่าทีมกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับหลังจากไม่แพ้ใครมา 3 นัดติดต่อกันแล้วสำหรับสภาพความพร้อมของทีมนะครับจะไม่สามารถใช้งานเอนโซ เฟอร์นันเดส มาร์ค คูคูเรยา ลิสเจม เวสลีย์ โฟฟาน่า เบนชิเวล เทเวล ชลูบา เลสลี่ อูโกชูกู คานี่ ชูวาเมกา โรเบิร์ต ซันเชส โนนี่ มาดูเอเก้ คริสโตเฟอร์ เอ็นคูคู และมาริโอ ลาเวียที่บาดเจ็บกันทั้งหมด แต่ผู้เล่นที่ถูกแบนนั้นไม่มีเข้ามาเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับ การเล่น 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านวูฟแฮมป์ตันนัดที่ 1 วันที่ 27 พฤศจิกายน ปี 2023 แพ้ฟูแล่ม 2-3 นัดที่ 2 วันที่ 2 ธันวาคม ปี 2023 แพ้อาร์เซนอล 1-2 นัดที่ 3 วันที่ 5 ธันวาคม ปี 2023 ชนะเบอร์ลี่ 1-0 นัดที่ 4 วันที่ 9 ธันวาคม ปี 2023 เสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ 1-1 และนัดที่ 5 วันที่ 17 ธันวาคม ปี 2023 แพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ด 3-0 และผลงาน 5 นัดหลังสุดของเชลซีนัดที่ 1 วันที่ 3 ธันวาคม ปี 2023 ชนะไบรตัน 3-2 นัดที่ 2 วันที่ 6 ธันวาคม ปี 2023 แพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 1-2 นัดที่ 3 วันที่ 10 ธันวาคม ปี 2023 ชนะเอเวอร์ตัน 2-0 นัดที่ 4 วันที่ 16 ธันวาคม ปี 2023 ชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 2-0 และนัดที่ 5 วันที่ 20 ธันวาคม ปี 2023 เสมอกับนิวคาสเซิล 1-1 และชนะด้วยการดวลจุดโทษนะครับสำหรับบทวิเคราะห์คู่นี้ฝั่งของเจ้าถิ่นทัพหมาป่าเพิ่งโดนคู่แข่งทุบมาแบบหมดสภาพงานนี้ได้เล่นในถิ่นของตัวเองก็ถือว่าค่อนข้างได้เปรียบเพราะว่าพวกเขานั้นเล่นเกมในบ้านได้ดีอย่างเหลือเชื่อและเกมนี้เชื่อว่าน่าจะเน้นตั้งเกมรับและบุกตามสไตล์เดิมต้องวัดกันที่ในจังหวะสุดท้ายว่าจะคมพอหรือเปล่านะครับส่วนทางด้านทีมเยือนสิงห์บลูนั้นก็ฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆโดยไม่แพ้ใครมา3นัดติดต่อกันแล้วนะครับคาดว่าเกมนี้น่าจะเล่นด้วยกำลังใจที่คึกคักหากไม่ประมาทกันเองงานนี้น่าจะบุกมาเก็บ3แต้มได้อยู่อย่างไรก็ดีแม้ว่าหากเปรียบเทียบศักยภาพของขุมกำลังรวมทั้งฟอร์มการเล่นโดยรวมของทั้งสองทีมในช่วงที่ผ่านมาคงต้องยกให้ทางด้านเชลซีที่เครื่องกำลังร้อนชาและน่าจะมาบุกเปิดเกมเข้าใส่เจ้าถิ่นให้ตั้งตัวไม่ทันส่วนทางด้านทัพหมาป่างานนี้น่าจะสู้ด้วยความอดทนและรอสวนกลับตามสไตล์นะครับแต่เชื่อว่าทางเชลซีที่เครื่องกำลังร้อนน่าจะบุกมาคว้าชัยไปได้และเก็บ3แต้มกลับบ้านได้สำเร็จนะครับและผลสกอร์ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้คือวูฟแฮมป์ตันพ่ายให้กับเชลซีด้วยสกอร์0-2 ฟันธงครับผม และถ้าหากท่านใดต้องการเข้ากลุ่มทีเด็ดฟุตบอลสเต็ปฟุตบอลเต็งสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นึกถึงทีเด็ดฟุตบอล นึกถึง onestepthep.com นะครับ